ช่องช่องทางโซเชียลมันได้บอกว่าฝรั่งไม่ได้ดีทุกคนนะเขาอะไรต่างๆนานาเขาเปิดโลกภายในห้าปีนี้คนไทยได้เปิดหูตาเยอะนะในช่องทาง
อืม ใช่ค่ะ
อ่าเพจเอ่ยช่องทาง YouTube ช่องทางการกระทำของฝรั่งเยอะแยะมากมายว่าไม่ใช่ฝรั่งจะดีทุกคนนะตอนเนี้ยสมัยก่อนยุคยุคเก้าศูนย์ไม่มีอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยมันจะบอกโอ้ฝรั่งดีหมดทุกคนชอบ
ก็เขาไม่ได้รู้พื้นเพ
สมัยนี้คนก็ไม่เอาก็มี
เขาไม่ได้รู้พื้นเพเหมือนเรา
อืม
ๆที่มาอยู่ตรงนี้ไง
มันไม่มีใครมานั่งเปิดความจริงให้คนฟัง แล้ว
เขาไม่ได้เห็นเหมือนกับเรา ๆ เนี่ยพี่แมว มันไม่ใช่อย่างอื่นหรอก
แล้วเขาก็จะเห็นแต่ข้างบ้านมีบ้านมีรถไงเขาก็อยู่ที่บ้านเขาก็ไม่ได้มา
<chuckles> เออ
ยุคยุคสมัยก่อน
เปิดโลกทัศน์ข้างนอก
เอาง่ายๆยุคสมัยเอ่อคน Isan นะเขาจะแข่งกันว่าใครมีผัวฝรั่งอาจจะพูดอย่างนี้นะใช่ไหมเขาแข่ง
ใช่แต่ก่อนนี้เขาจะแข่ง แข่งดีแข่งได้
บ้านหนึ่งที่ร้อยเอ็ดไปไปที่นั่นก็แข่งบ้านนี้มีผัวฝรั่งนะมีเขยฝรั่งนะมีนู่นก็จะแข่งแข่งกันแล้วไม่หากันบ้างนะทำไมไม่หา
เดียวคนนี้จน
ทับกัน เขาเรียกว่าถมกัน <chuckles>
เออเขาจะมาจะไม่หากันบ้างเออ
กองทัพต้องถม <laughs>
เอา เอาย้อนกลับไปเมื่อสิบปีกว่าปีนะ
ที่พ่อปุ
หนูเป็นคนแรกในหมู่บ้าน แล้วหลังจากนั้นทยอยมา ตอนนี้ก็สามสี่คนห้าคนหนูก็เออเอา
อืม
ย้อนกลับไปเจ้สวิตแลนด์เป็นคนแรกแต่ตอนเนี้ยสิบคนในหมู่บ้านห้าอันห้าสิบหลังคาเรือน
แล้วแล้วแล้วผมพูดไปอีก
ครึ่งหนึ่งของหมู่บ้านแล้ว
<laughs>
เออ
เริ่ม
อืม
แล้วแล้วแล้วเอาจริงๆนะเอาจริงๆนะ
เดี๋ยวน้องอ่านนะคะคุณแม่
มีมี เอฟ ซี ผมคนหนึ่งผมอุตส่าห์นะทุกอย่างจบแล้วนะของเยอรมันสรุปว่าไปหาแฟนอีกแล้วไปหาแฟนฝรั่งอีกแล้วไปหาคนอื่นแล้วบอกคุณชายจะแต่งงานขอเชิญคุณชายมาร่วมงานแต่งงานคุณจะบ้าแต่งงานไม่ได้คุณกินเงินแม่ม่ายอยู่
อืมใช่
แต่งไม่ได้
อ้าว <chuckles> เขาจะตรัสรู้เร็วจังน่ะ ถ้าเขาแต่งแล้ว เขาคือเสียสละแล้วนะ สละสิทธิ์เอาเงินแม่หม้ายแล้วนะ
ก็ใช่ผมแต่งไม่ได้อ้าวคุณชายจะแต่งงานพรุ่งนี้คุณแต่งไม่ได้
โอ้
อืม
ผมบอกทุกครั้งว่าผมบอกไลฟ์สดว่าแต่งไม่ได้ทุกครั้งเขาแต่งงานนะอยู่ได้นะแต่ห้ามแต่งงานไม่ผู้ชายจะแต่งงานให้ได้เป็นชาวต่างประเทศเหมือนกันบอกเอ้า
ถ้าเขาจ่ายรายเดือนเท่ากับเงินเป็น
คุณเปลี่ยนนามสกุลเขาด้วยค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ถ้า
กินเงินแม่ม่ายอยู่จะไปดิ้นรนทำไม
เออ
ก็หาแฟนมาอยู่ด้วยก็แค่นั้นไม่ต้องไปจดให้เป็นหลักฐานอะไร
โอ๊ย ๆๆ ทำไมเขาผูก ผูกคอตัวเองเข้าบ่วงอย่างงั้นน่ะ
แต่แฟนจะแต่งใหม่เลยไม่เอาเงินไม่ใหม่คุณ
รวยแฟนรวยไหม
เนี่ย
คนใหม่
ไม่รวยมันอยู่เมืองไทยมันคงไม่รวยละตัวเองมีตั้งหกเจ็ดหมื่นต่อเดือน
กว่าจะเกษียณคงไม่ได้กินเงินเขาหรอก
โอ
ผัวใหม่อะ
๊ ย ๆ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 
อ่ะผมบอกคุณจะแต่งทำไมคุณเจ็ดหมื่นอ่ะเจ็ดหมื่นบาทนะต่อเดือนอ่ะไม่ต้องไปพึ่งเขาคุณมีเงินของคุณอยู่แล้วเออเขาเขามีนิสัยดีเดี๋ยวจะแต่งกับเขาเอ้าอุตส่าห์ทำแทบตาย
อืม
ผมว่าเอาที่เอาคุณสบายใจเถอะนะคุณชายนะอย่าโกรธผมไม่ได้โกรธคุณแต่ครั้งหน้าถ้าคุณบอกว่าแล้วแล้วคุณจะมาเอาเงินแม่ไม้ไม่ได้นะครับมันจบแล้ว
อืม
เพราะทุกปีมันจะมีเอกสารไปหาเขาว่าคุณอ่ากินอยู่ไงเป็นแม่แต่งงานใหม่ไหมถ้าแต่งงานเขาก็สละสิทธิ์เขาบอกไม่เป็นไรสามแฟนคนนี้ดีดีค่ะไม่เป็นไรอ่าตามสบาย
อืม แต่มันก็มี
โอ๊ย แทนที่จะเอาแบบคน
อ่าถ้าเราทำเป็นเอกสารที่เราจดทะเบียนใหม่แล้วไม่แจ้งเขานะโอกาสภาษีย้อนจะเยอะคืนเงินคืนเขานะ
คนเก่าดีกว่านะ
ไม่คือคือผู้ชายมันก็อยู่ที่นั่นได้อยู่แล้วมันมันก็มี permit ที่มันเอาเงินเป็นล้านไปค้ำประกันมันอยู่แล้ว
อืม
จริงๆก็กินอยู่เท่านั้น
อืม
แต่ว่าอ่ะคนรักความรักทำให้คนตาบอดก็เอาตามนั้นเดี๋ยวก็ตาบอดจริงๆนั่นแหละ
อืม อืม
มันบอกไม่ได้หรอก ถ้ามันได้บอร์ดไปแล้วอะ
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเอ่อ
ความรักน่ะมันบอกยาก
ทางฝั่งคุณชัยทุกคนเลยนะคะ เนาะ เอฟ ซี ทุกท่านน่ารักมาก ๆ เลย Follow up กันทุกที่เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยเนาะค่ะ
อืม
<coughs> เข้ามาพูดคุยแล้วก็ฟังเนื้อหา
คือคือ คือคือยังไงคุณพี่ผมเดินเรื่องให้ปีคุณพี่เพิ่งจบไปไม่กี่เดือนแต่เขาบอกปุ๊บปั๊บได้ใหม่แล้วเราก็ตกใจเอ้ยได้ใหม่จะแต่งงานใหม่อีกสามสี่เดือนจะแต่งงานใหม่เร็วขนาดนี้
เสียดายเพิ่งเข้ามา อืม
อืมแล้วจะเดินเรื่องทำไม
แล้วแล้วเอาง่ายๆนะ
ถ้ายัง ถ้าจะอยากจะได้ผัวใหม่
เอาง่ายๆนะ สามีตายมันยังไม่ถึงเก้าเดือนอ่ะจะแต่งงานแล้วอุ้ยไม่เร็วจังวะเอาจริงๆครับผมคิดนะผม
ถ้า โดยทั่วไปถ้าเราไม่ได้สิทธิพิเศษของคำว่า
งง
เราได้เงินแม่หม้าย สิทธิพิเศษตัวเนี้ย เราจะแต่งกับใครมันไม่เป็นไรนะ แต่ว่าถ้าคุณได้สิทธิแล้ว เงินเดือนตายตัวเขามีให้แล้ว โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ
แต่ผู้ยายชายอยากจด
มันดีแล้วอะ
อืม
ทะเบียนใช่ไหม
ถ้าจดทะเบียนก็หมดสิทธิ์นะ
อยากจดทะเบียนไอ้ผู้หญิงก็เชิญตามไปด้วย
เดี๋ยวนะคุณชัย สาวสว่างมีอีก